สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้คุณอยู่กับ mr.darkface กับ Deck rai wa แล้วกัน <laughs> ก็หลังจากที่เราได้ทยอยถ่าย ดู rai wa นะครับ พวกกล่อง 69 ไปนะครับ ก็ได้ฤกษ์ได้ชัยแล้วว่า เราได้ทำการเติมของไปหลายๆ deck นะครับ รวมถึง deck ที่พอยังมีของอยู่แล้ว ก็เติมในระดับหนึ่งเท่าที่มันได้พอจะลงทัวร์นาเมนต์ได้แล้วกันเลยแต่ว่า อย่างที่ว่ามันอาจจะไม่ได้เก่งอะไรมากนะก็ประเดิม deck แรกนะครับ deck ที่เราเจอเป็นกล่องแรกก็คือ Pure Moon นะครับ ก็จะเป็นยังไงก็ ดูกันเลย นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีสรุปท้ายคลิปเนาะว่า อันไหนที่เติมเพิ่มจากกล่อง6นอกกล่อง69แล้วกันนะครับ ตัวเริ่มก็ ให้มันในกล่องนะครับ เป็นตัวเริ่มภาค V นะก็ ข้ามแม่ง <laughs> ทิกเกอร์คีสี่คีทิ้งไตแล้วก็เป็น คียัตโซบวก10,000จัวนะครับ4แล้วก็ดอ PG 3ใบ โอเวอร์ม่วงครับ แล้วก็ ฮิว3 3 4ใบ นะครับ ก็โอเวอร์ใครจะใส่เป็นโอเวอร์เคก็แล้วแต่ครับ แต่ ผมรู้สึกว่าการที่ van เรามี wave นะครับ แล้ว โอเวอร์ม่วงมันอาจจะ effective กว่านะครับ การที่ไล่ทุบ2คี2คีนี่มันเอาเรื่องอยู่นะ แต่ว่า ร้อยล้านร้อยล้านก็ได้นะครับ แต่ว่า เลสซี่ตัวเดียวแบกร้อยล้านแล้วเขาก็ปางตายแล้ว ก็ ประมาณนี้แล้วกัน นะครับสำหรับ line up ของ ทิกเกอร์เกรด0ต่อมาจะเป็นในส่วนของเกรด1นะครับไปแบบเร็วๆเลย เลสลี่นะครับ ตัวแบก deck ตัวแบกหลังแทบหักเลย นะฮะแล้วก็อาบิเกล4นะครับ ก็เป็นตัววนของคืนคอร์ส ลง van ก็ชาร์จมัวชาร์จโอเวอร์ชาร์จอะไรกันมัน แล้วก็ ทอชกานะครับ อันนี้ให้มาในบล็อกใส่2ใบเนาะแล้วก็ มีเคดินนะครับ เคดินก็เห็น ทั้ง list ต่างประเทศแล้วก็ list คนในประเทศก็ใส่ แล้วตอนแรกก็งงอยู่ เอ๊ะเขาใส่ทำไมวะ อ๋อ มัน เล่นท่าแปลงร่างจบ turn แล้วก็เอาเคดินประกาศเป็น PG แล้วก็เพราะว่ามีอบิเกลบนเกรด3ได้อยู่แล้วไง ก็คือยังไงก็มี ride ใหม่ turn หน้าเนาะ ก็เดี๋ยวจะลอง combo ให้ดูแล้วกัน combo ของจอย นะครับ ต่อมาในส่วนของเกรด2ก็ มาริซานะครับ4ใบก็เป็นตัว หาของเข้า soul นะครับ เอามือเข้า soul แต่ว่า หาของขึ้นมือแล้วกัน แล้วก็เป็น จีนี่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวแบกของ deck เหมือนกันสำหรับผมนะ เพราะว่านางสามารถโดดอลิสมาปัดเศษ 17 ที่ ตีมาเจสไม่เข้านะครับ แล้วก็ตีคนที่ชน trig ไม่เข้า <laughs> เออ นะครับ แล้วก็ เอลิน เอลินก็เป็นตัว เอาของเข้า soul ง่ายๆ นะครับ แล้วก็ได้จั่วคืน แล้วก็ได้ปรับพลัง แล้วก็เป็นตัวที่ใช้ CB แล้วก็ดูดอลิสได้ในกรณีที่เราอยากฟาร์มมืออยากปรับพลังเนาะ แต่ว่าอลิสมันก็ได้ wave เพิ่ม ก็ แล้วแต่สะดวกแล้วกันเออ นะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของเกรด3นะครับ ก็ ตัวหลักก็จะเป็นแครอล4นะครับ เอามา หาของ แล้วก็เอามาทำท่าเปลี่ยนหน้า van ตอนจบ turn ก็ได้ นะครับ หรือว่าเอามาเล่น ขึ้น3แรกก็ได้นะครับ ถ้าคิดว่าตบเขาได้ <laughs> ก่อนเขา stride 1นะ stride 2อาจจะมีผลอยู่บ้างนะครับ ก็ดันดงดัน dam อะไรก็ว่าไป แล้วก็อลิสนะครับ ก็เป็น main ของ deck เหมือนกัน ก็เป็นตัวทำ wave หลักเนาะ แล้วก็ข้อดีของมันใน format พรีเมียมก็คือมันเอามา ride van ได้ แล้วก็เสกเพื่อนพ้องได้มากมายจาก soul นะครับ แล้วก็3ใบสุดท้ายก็จะเป็น เซลซีนะครับ ก็อันนี้มาจาก My Turn เนาะ ก็หลักๆก็ เอามาดูดกระต่ายครับ ride van เนี่ยอย่า ride เลย ride ตัวอื่นดีกว่า <laughs> ก็ main ใบสุดท้ายก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะ กระจกนะครับ ใครไม่มีก็ใส่เป็นดอ PG ธรรมดาก็ได้ นะครับ แต่ว่า ด้วยความที่ว่า format premium มันเป็น format ปีศาจนะครับ <laughs> การที่ติดกระจกที่เป็น bridge ที่กลายเป็น sentinel ได้ก็ไม่เสียหายนะครับ เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดของญี่ปุ่น น่าจะมีแค่แบงค์ไมล์ที่ลบ text bridge ได้นะครับ ในตอนนี้แวนการ์ดน่าจะยังไม่มีลบผล bridge นะ เท่าที่ผมรู้นะ เออ ถ้า มันมีก็ช่วยเม้นมาบอกหน่อยแล้วกัน เพราะว่าผมไม่อยากได้แบงค์ใหม่ นะครับ ก็ main ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ G Zone นะครับ ก็ จะเป็นในส่วนของ Dark Lord Princess นะครับ เป็น Dark Lord ที่ไม่ใช่ Angel นะครับ ไม่สามารถ search ได้ด้วยไอตัว Dark Lord Root Beer เลย <laughs> Root Beer มันตัวชุบนี่หว่า เออ คนละเกมไรสัตว์ แฮร์รี่ครับ 4ใบนะครับ ก็ รีมานะครับ ก็ใครจะเปิด 4 กล่องเอา 4 ใบก็ได้ หรือว่าซื้อแยกก็ได้ อย่างใบนี้ผมก็ได้มาถูกอยู่อะ เออ ก็พยายามหาอะไรกัน <laughs> เออ นะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็น e v นะครับ 1ก็ปั๊มช่องเนาะ ใส่มากกว่านี้ก็ได้ แต่ผมไม่รู้จะลดอะไรออกดี แล้วก็อันนี้เป็น stride ของตัว My Turn นะครับแม้ว่ามันจะไม่ติด keyword มาเกียหรือว่า มันมี cost นะครับ เพราะว่า stride อันนี้ก็มี cost เนี่ยวะอันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มี นะครับก็สองตัวนี้มี cost อันนี้ไม่ติดมาเกียร์แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นท่าปิดที่ค่อนข้าง work แล้วก็ มันโดดบอร์ดได้มักง่ายดีนะครับ ก็คือ ดูด2ก็ call 4ใบ ดูด3ก็ call ได้6ใบนะ ซึ่ง ถ้าใครที่เล่นหรือว่าเจอในแม่ดอพรีเมียมก็น่าจะรู้อยู่กันดีว่า deck มันปั๊มช่องได้ปัญญาอ่อนมาก <laughs> นะครับ ก็ ประมาณนี้สำหรับ เลออนทีน่านะครับ ต่อมาก็ ZR นะครับ แล้วก็ ต้นกำเนิดนะครับ ก็ ดัสก็เป็น ผมว่าเป็น finisher ที่ดี มากๆนะครับ เว้นแต่ว่ายิง dam แล้วเขาตก over นี่ก็ซึมเศร้าหน่อยๆนะเพราะว่ามันไม่มีลบผล over นะ แล้วก็ ต้นกำเนิดก็ใส่มา กันกัก dam นะครับ แล้วก็ในกรณีที่เราไม่มีฮิว3แล้วก็ ผมเพิ่งสังเกตด้วยนะว่าไอ้กล่อง69รอบที่แล้วอ่ะรอบที่มันมีพวก เจเนพวก dark อะไรพวกเขารีต้นกำเนิดมาทุกสี <laughs> ก็ถ้าใครอยากได้ก็ลองหาซื้อกล่อง dark ดูก็ได้ครับ มันก็ไม่น่าจะ ราคาสูงอะไรมากเนาะล็อตเก่าก็100กว่าบาท ก็ด้วยความหายากก็ส่วนหนึ่ง แล้วก็ด้วยความที่มนุษย์ ปีศาจ resale มา resale ก็ส่วนหนึ่งนะครับ G Zone ประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น G Guard ก็ มังกร2นะครับ แล้วก็ โฟนิวาลหาของเข้า soul 1แล้วก็ จีไงจี1นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น G Guard จากตัวของ My Turn นะครับ ซึ่งผมก็มองว่าเทคมันก็โอเคนะครับ ยัด2แล้วดูเรียเขาตัวหนึ่ง ก็คือ แต่เขาเลือกนะมัน ไม่ดีตรงนี้แหละ แต่ว่าถ้ามันเป็น <laughs> เราเลือกมันจะน่าเกลียดเกินไปนะครับ มันจะกลายเป็น G Guard ที่ตัดบอร์ดได้ สารเลวเกินไป ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของข้างนอก กล่อง69นะครับ เดี๋ยว ผมแยกออกมาก่อนแป๊บนึง โอเคกลับมาแล้วนะครับ แยกเรียบร้อยแล้ว ก็จากที่ดูก็เติมนิดเดียวแต่ว่า มีแต่ของ <laughs> ของไม่แพง <laughs> จะบอกแล้วจะพยายามบอกแล้วกันว่าใบไหนเติมหรือไม่เติมก็ได้นะครับ ใบแรกเลย trigger นะครับ ก็ ฮิว3ผมคิดว่าถ้าเป็นคนที่เล่น Pale Moon ก็ น่าจะเก็บอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่แบบอยากทำแต่พรีเมียมเลยก็ มีไว้ติดไว้ดีกว่านะครับ เพราะว่าข้อดีที่มากกว่า ฮิว3ของ clan อื่นของ Pale Moon ก็คือมันติดทั้งชื่อทั้งเผ่าเลยนะครับ ทั้งเวอร์กรอยทั้ง ไดแมดอเนาะก็ ประมาณนี้กันก็ over trigger นะครับ ก็ถ้าใครไป บูธ add ไลน์ถ่ายรูปของ KK บ่อยๆ ก็จะได้ Over K ติดไม้ติดมือมา หรือว่าถ้าคุณลงทะเบียนแข่งคุณก็จะได้ ไอ Over ของ Idol อะครับ แบบสุ่ม ซึ่ง สีม่วง rate drop มันก็น้อยอยู่ ปกติจะได้แต่ ไอ เขียวกระเทา เขียวกระเทาไอดอลนี่ผมมีเต็มบ้านเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบไม่ฟอยล์มันก็ไม่ได้แพงอะไรมากเนาะประมาณ 20-30 บาท ก็ ผมว่าโกมากิโอก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ หรือว่า ถ้าใครอยากแบบแหวกแนวอย่างเงี้ยใส่ Over K ก็ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องหาอะไรเพิ่ม เคดินถามว่าไม่มีเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ ก็ไปเติม โครงในแมดอตัวอื่นเอานะครับ แต่ว่าถ้ามีไว้ก็ ขารับก็จะดีกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงต้นเกมหรือว่ากลางเกมที่เราเล่นท่าแปลงร่างเป็นเกียร์2นะครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปเดี๋ยวบอกแล้วกันว่ามันเล่นไง นะแล้วก็ เมียนก็ มีเชลซีใบเนาะเชลซีก็เป็นก็อย่างที่บอกไปตอนเกียร์3นะครับ ก็คือเอามาดูดกระต่ายนะครับ หรือว่าถ้าใครมีตัวดูดกระต่าย ที่ใช้งานง่ายและดีกว่านี้ก็ลองบอกมาได้ แต่ว่า เชลซีมันติดทั้งเป่าทั้งชื่อนะ ครับ แต่อันนี้มันติดตอนตีใครอยากได้แบบดูดในเมนอย่างไอตัว บันนี่เกิลถือหมวกครับลืมชื่อแม่ง ก็ได้นะ แต่ว่ามันไม่ติดชื่อติดเผ่าไม่ติดอะไรเลยแถมเสีย CB แถมเราต้องเอาเรียเราดูดเข้าไปด้วย ดูใช้ยากเนาะอันนี้ตีพิเศษยัด แล้วก็ดูด <laughs> ประมาณนี้แล้วก็ กระจกก็ถ้าใครเล่นแวนดีก็ ทุกคนก็น่าจะมีอยู่แล้วหรือว่าถ้าใครที่เล่นเกียร์สี่เขาก็ไม่ใส่เนาะแต่ว่าไม่ใส่ได้ไหมก็ได้นะครับแต่ว่า ด้วยความที่ว่ามันเป็น format พรีเมียมอย่างที่บอกไปคุณจะเจอ deck แบบมหัศจรรย์ deck เหนือมนุษย์อะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับการที่มีกระจกติดไว้ก็อุ่นใจกว่าแต่ถามว่าไม่ใส่ได้ไหมก็ได้นะครับไปลดคีแล้วก็เพิ่มต่อ PG อย่างที่บอกไปก็ได้นะครับในส่วนของ G Zone นะครับ เรียกได้ว่าเพิ่มมาไม่กี่ใบนะแต่ว่าก็ ราคาสูงกว่าเรื่องเลย อย่างเนี้ยใบเทิร์นคู่เนี้ย10 บาท ถามว่าไม่ใส่ได้ไหมได้นะครับก็เล่นถ้า ไอตัว Dark Lord Princess แล้วก็ Jump Strike เป็นไอตัวของโปรโมแฮร์รี่ไปเรื่อยๆไล่ทุบเขาเรื่อยๆแต่นั้นมันก็กิน CB แต่นี้ก็เป็น ท่าปิดอีกท่าหนึ่งที่โอเคนะครับส่วนนี้ก็เป็นใบตะเกียมใบหนึ่งที่โอเคจริงผมเห็นหลาย list เขาใส่2ใบด้วยซ้ำแต่ผมว่า ผมไม่มีตังค์ผมก็เลยซื้อได้คู่เดียว <laughs> แล้วก็ จะเป็นในส่วนของZR 2ใบเนาะดัสกับต้นกำเนิดเนี่ยอย่างที่เห็นว่าผมยังใช้ ZR ไม่ฟอยอยู่เลย อันนี้ก็ได้มาจากกล่องดาร์กที่เปิดไปในคลิปก่อนนู้น <laughs> ต้นปีอ่ะ ไม่มีได้ไหมได้นะครับแต่อย่างที่บอกไป มีไว้มัน มันก็ไปเล่นท่าอื่นอ่ะ <laughs> การที่ใส่แบบตัวพวกนี้มามันก็จะทำให้ท่าปิดเราหลากหลายขึ้นเนาะ ก็แล้วแต่คอร์สแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่มือเขาแล้วแต่ของเราบอร์ดเรามือเรา ประมาณนี้นะครับโอเคต่อมาจะเป็นในส่วนของ ท่าที่บอกไป ต้นคลิปท่าแปลงร่างก็จะมีแครอแล้วก็ หนึ่งอะไรก็ได้สองสองเอาเป็นเกียร์สองดีกว่า สองอะไรก็ได้ครับแล้วก็ เนาะ แล้วก็ สไตล์มาเกียร์สักตัวนะครับ ที่สามารถเรียกเพื่อนพ้องได้นะครับ สมมติว่าเป็น แฮร์รี่แล้วกันเป็นแฮร์รี่ ที่เสกเกียร์สามมาสมมติเสกมา Excel อย่างนี้ ปุ๊บแล้วก็ตีเสร็จปุ๊บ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 ปั๊บ ถือแล้วเรา ถือเคดินสัก3ใบกัน จะได้บอกประโยชน์ของการมีเคดินนะครับ สมมติว่าอลิสเรียกมาจากเทคไอ แฮร์รี่นะครับเรา CB หมดแล้วกัน แล้วเราได้เคดิน3ใบ นะครับจบ turn ให้เรา stride out ก่อน นะครับแล้วก็ อลิสจะเข้า soul จากผลของมาเกีย นะครับปุ๊บ แล้วก็จะ run text แครอครับบอกว่าถ้าเห็น พวกรอยเกียร์3เข้า soul ก็ CB 1ทิ้ง2สมมติทิ้งใบอื่นที่ไม่ใช่ พวกนี้นะครับ ต้องมีอาบิเกลด้วยแบบนึง <laughs> เอามีอาบิเกลอีกนะ เข้าตัวบ้าน1ทิ้งมือ2แล้วก็ผมจะ ride เป็น เกียร์2อะไรก็ได้นะครับ ปึ๊บแล้วก็เอาอาบิเกล ตาย แล้วก็บน ลิสแลนด์สมมตินะครับ ทีนี้ก็จะรู้ข้อดีของเคดินแล้วนะ สมมติเขาตีมาอย่างเงี้ยก็เคดิน การ์ดเคดินบอกว่าถ้า van เราเป็นเกียร์2ต่ำกว่านะครับ ก็เลือก van ไม่เกิน1ใบ ที่เป็นตัวเดียวด้วย ก็คือการรีเจียนไม่ได้ <laughs> ก็เคดินครับ มันจะไม่ฮิตนะครับก็คือเป็น PG แหละเคดินครับ เคดินครับ เคดินครับ เห็นไหมกันด้วย3 wave อันนี้คือในกรณีที่มีเคดินเยอะๆแล้วก็เล่นท่าแปลงร่างเกียร์2เนาะเทอร์หน้าแล้วก็มีเกียร์3ที่หยิบมาจาก อาบิเกลแล้วก็อะไรปุ๊บแล้วก็ เรียกทำของอะไรก็ว่าไป นะครับอันนี้ก็ ถ้าคุณไม่มีเคดินคุณก็เล่นปกติก็ได้ครับ ได้จีกงจีการได้อะไรก็ว่าไป ก็ คิดว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ ไนท์แมร์ดอ decklist จากกล่อง69 บาทแล้วก็เติมของไปนิดหน่อยนะครับแต่ว่า เป็นของที่คุณภาพแล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะ คือมันก็ไม่ได้ราคาเวอร์แบบช่วงรูอาดออกมาแรกๆแล้วเขาตามหาแบบ ไอ้เพนเทอร์ตามหาแบบ ชารอนแล้ว ก็โดนแบนกันหมดนะ มันก็เป็นมันยังพอจับต้องได้นะครับ คุณลองคิดสภาพว่าคนที่เขาไม่อยากเล่นนะเอ้ย เขาต้องอยากเล่น Nightmare Draw ดิแต่ว่ามันไม่มีกล่อง69เงี้ยแล้วคุณต้องไปตามหาของแบบจากบล็อกทั้งหมดเนี่ยโอ้โห <laughs> หมดเป็นพันสองพันอ่ะผมว่า แต่ว่ากล่อง69เขาก็ทำออกมาเพื่อให้ผู้เล่นใหม่เข้าถึงได้นะครับไม่ใช่ทำมาให้พวก resale เก็งกำไรสัตว์ ไปทำงาน <laughs> ไม่ใช่เดินเข้าเซเว่นไปซื้อแวนการ์ดมา resale สัตว์ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยว deck ต่อไปก็น่าจะลง ช่วงนี้แหละประมาณไม่เกินอาทิตย์ก็น่าจะได้ดูละก็ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ผ่านเข้ามารับชมครับ